สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์ วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้พามาแต่งต้นฝรั่งที่เราเก็บผลผลิตไปแล้วเนาะ บางที่ เขาทำรุ่นเนาะเขาก็จะแต่งง่ายกว่าที่แปลงต้อมเนี่ยไม่ได้ทำรุ่น คือตัดแต่งไปไว้ผลไปอะไรเงี้ยมันก็ทรงมันก็จะเลยดูประหลาดประหลาดนิดนึง เดี๋ยวนี้พามาดูกำลังแต่งไอ้เจ้าฝรั่งต้นแตงโมพอดี ก็ลูกมันเริ่มน้อยเนาะแล้วมันออกเฉพาะช่วงยอดเดี๋ยวเราจะ แต่งต้นให้มัน ผลผลิตมันออกต่อเนื่องอีกทีเนาะอันนี้คือ แตงโมที่เก็บผลผลิตไป2รุ่นแล้วเนาะคืออย่าเรียกว่ารุ่นเลยคือตัดไปแต่งไปมันออกดอกมาก็ห่อทยอยห่อไปเลยหลังๆนี่ ไม่ได้กระตุ้นแล้วก็เก็บไปเยอะแล้ว ก็เลยเดี๋ยววันนี้แต่งใหม่ซะหน่อยให้เขาแตกตาดอกแล้วก็มีต้นที่แต่งแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูเนาะโอเคก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชม คลิปใหม่ๆก่อนใครมาเดี๋ยวต้องอธิบายให้ฟังเนาะอันนี้เป็นแตงโมเนาะที่เก็บผลไปแล้ว เนี่ยด้านในมันก็จะ ฝรั่งอะต้องอธิบายอย่างนี้คือ มันจะไม่แตกที่เดิม คือ เรียกอธิบายยังไงดีคืออย่างอันนี้นะไกลไปปะ ถ้าอย่างเขาออกไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องตัดแต่งใหม่เพื่อบังคับให้เขาออกอีกทีเริ่มเลยแล้วกันอย่างปลายยอดเนี่ยยอดทรงพุ่มมันเริ่มชนกันไปแล้วต้องก็จะออกนี่เลย ออกนี่เลยนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ปึ๊บ ออกนี่ไปแล้วเสร็จแล้วเราจะเหลือทรงพุ่มประมาณนี้ใช่ไหม คือถ้าเราจะให้เขาออกตามนี้ต่อมันมีตัดแต่งแบบ2แบบก็คือทำสาวเลยตัดชิดโคนในเลยกับอีกแบบหนึ่งคือเลี้ยงกิ่งถ้าอย่างเงี้ย กิ่งพวกนี้นะเห็นไหม กิ่งสาวพวกนี้ยังไม่เคยติดผลเราก็จะตัดช็อตยอดอย่างนี้ เพื่อเอาผลด้านปลายอย่างนี้ แล้วก็ด้านในต้อมก็จะรูดออกให้มันโป่งๆนิดนึงช่วงนี้แมลงระบาดเนาะ ใช้ได้กับทุกพันธุ์นะกิมจงกิมจูก็เหมือนกันมีหงเป่าเสือที่ต้องช็อตบ่อยเขาอย่างอันนี้ไม่ออกกิ่งไหนเล็กเกินเราก็ไม่เอาถ้าอย่างนี้ไม่เอา เราตัดนี่เลยเราก็ตัดให้สั้นนี้เลยกิ่งนี้พอเลี้ยงลูกได้ก็ปล่อยไว้ นะครับธรรมชาติอะพอเราตัดปลายอย่างนี้นะพอตัดปลายไปแล้ว ขั้นต่ำ4คู่ใบเขาก็จะออกครับจากข้างในเนี่ยเขาก็จะเริ่มติด อันเนี้ยเดี๋ยวพอหลังตัดแต่งเสร็จปุ๊บเราก็จะฉีด น้ำหมักปลา สาหร่ายสกัดอะไรพวกนี้เพื่อเปิดตาดอกประมาณนี้นะ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ยังไม่ออกเนาะก็คือตัดยังไงก็ได้ให้เข้าสีน้ำตาล การตัดเข้าสีน้ำตาลตรงนี้เขาก็จะออกผลตั้งแต่โคนตรงนี้มาแต่ถ้าเราอยากให้เขาออกข้างในชิดเข้าไปข้างในอีกเราก็ตัดได้ก็คืออย่างน้อยอย่างน้อย4คู่ใบตรงเนี้ย1 2 3 4ถ้าเราจะให้เขาออกข้างในเราก็ตัดชิดเข้าไปข้างในแต่ถ้าเราจะให้เขาออกตรงปลายเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ตัดแค่เฉพาะเข้าสีเขียวแบบนี้ เข้าสีเขียวแบบนี้นะสีเขียวกับน้ำตาลแบบนี้แต่เนี้ยต้องจะให้ทรงพุ่มเขาชิดลงไปข้างในต้องก็จะเว้นไว้สัก4คู่ใบพอแล้วก็ตัดส่วนกิ่งเล็กกิ่งน้อยที่อยู่ด้านในเนี่ย ซอยทิ้งเลยครับ ให้ต้นโป่งนิดนึงเนี่ยอย่างอันนี้ นี่ก็เริ่มออกเราก็จะ ซอยออก แล้วก็ใบนี้เด็ดเด็ดไม่เด็ดก็ได้นะแต่ต้องชอบเด็ดเพราะว่าแมลงมันอยู่ด้านในซะเยอะ ก็ช่วยเรื่องแมลงได้ เดี๋ยวทำให้ดูแล้วก็มาสรุปกันตอนท้ายเนาะ เนี่ยอย่างพวกนี้ออกไปแล้วใช่ป่ะตัดยอดเลย กิ่งเล็กนี่ไม่ออกเอาออก คืออย่าให้มันเยอะเกินอันนี้ออกปลายเราก็ตัดนี่เลย คือทำไงก็ได้ทรงพุ่มให้เขาทรงพุ่มเตี้ยนิดนึง มันอยู่ที่เราไว้แล้วว่า เราจะให้ทรงพุ่มเขาใหญ่เล็กอะไรยังไงเนี่ยเห็นว่าต้องจะตัดเข้าสีเขียวเงี้ย คือมันจะแปลกกว่าฝรั่งจะเรียกแปลกเลยวิธีการมันจะไม่เหมือนกับที่เขาทำรุ่นนะทำรุ่นเขาจะตัดทีเดียวเลยโกนเลยแล้วให้ออกพร้อมกัน แต่ของต้อมเนี่ยต้อมจะทำงี้เพราะว่ามันมีบางรุ่นที่ห่อไปแล้วด้วย อย่างเงี้ยกิ่งเล็กไม่ออกเอาออกเลย นี่ก็เล็กไปเอาออกเลย จริงๆเนี่ยถ้าจะให้เขาออกตรงนู้นเลยเราตัดนี่เลยก็ได้นะ นี่นะ นี่เล็กไปเอาออก เนี่ยพวกที่กิ่งห้อยข้างล่างก็จะไม่ค่อยเอาไว้ละจะให้ทรงต้นเขา โป่งด้านล่างเนาะ อย่างพวกนี้เราก็จะเอาออกเลย ถ้าเนี้ยเราจะไว้ใช่ไหม อย่างอันนี้นะมองเห็นไหม ถ่ายคนเดียวเนาะ ขยับกล้องหลายทีหน่อย เนี่ยถ้าอย่างกิ่งเนี้ย ถ้าเราจะ ไว้ให้มันยาวก็เราก็ตัดแค่แถวนี้พอแต่ต้องมาจะให้เขาออกลูกด้านในเงี้ยต้องก็ตัดเข้านี่เลย นี่ออกลูกไปแล้วตัดปลายเลย จริงๆแล้วอันเนี้ยเห็นไหมคือถ้าเราตัดยาวไปเขาจะออกที่ปลายถ้าเราตัดข้างในอีกมันก็จะมาออกแถวเนี้ย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทรงพุ่มที่เราจะบังคับแล้วเราก็ซอยออกเลย ต้องก็ใช้เขาออกแถวนี้ อันนี้ก็ยาวไปนะปึ๊บ แต่ส่วนอันไหนมีผลต้องก็จะไว้นะตัดแค่ยอดอย่างเดียว เสียดายครับ ขี้งกสไตล์พี่ต้อมอยู่แล้ว ใบอันไหนรกก็เด็ดออกนิดนึง กิ่งเล็กก็ออกเลย อันนี้เอาออกนี่เลยดีกว่า เนี่ยตัดนี่ เราก็จะได้ลูกเราก็ได้กิ่งใหม่อันนี้ด้วยแล้วก็อาจจะเอาออกตรงนี้ด้วยถ้าโดนได้แสงพอเนาะ นี่ก็เหลือ ตรงไหนติดแล้วก็เหลือไว้ให้เขาเลี้ยงลูกหน่อยนึง ตัวใบนะเดี๋ยวกลับไปดูฝั่งนู้น เสร็จต้นหนึ่งเลย เดี๋ยวให้ดูต้นที่ตัดแบบสั้นอีกทีหนึ่ง อันนี้เสร็จไปแล้วนะ ปึ๊บเดี๋ยวกลับมาทางนี้นิดนึง ทำเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ตัด ถ้าไม่แต่งเขาก็จะยาวออกมาเรื่อยๆอันนี้ยาวไปเราตัดนี่เลย อันนี้ออกไปแล้วตัดนี่เลย ตรงกลางเนี่ยไม่อยากให้สูงเพราะว่า มัน ห่อยากเราก็ตัดออกนี่เลย กิ่งนี้ก็เหมือนกัน นี่นะ นี่มันยาวไปเนาะ กิ่งลูกเริ่มติดถ้าใครจะไว้ลูกก็อย่างนี้ก็ได้มันก็จะได้ลูกช่วงนี้เพิ่ม กิ่งเล็กกิ่งน้อยเนี่ยไม่ออกเอาออก เอาออก เอาออก เนี่ยติดลูกแล้ว อันนี้ให้ดูใกล้ๆตรงนี้ นี่นะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นกิ่งกระโดงยาวออกมาเงี้ย พอเราตัดปลายปุ๊บเขาก็จะออกแทงขึ้นมาทางนี้ แทงยอดใหม่ขึ้นมาด้านบนปุ๊บพอสี่คู่ใบ1 2 3 4เขาก็จะติดลูก พอติดลูกแล้วปลายยอดออกเลยก็ได้เขาแตกใหม่ หรือถ้าเป็นแตงโมเนี่ยไม่ต้องออกก็ได้นะครับ ทรงมันก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ถ้านี่ยังยาวไปเอาออกเลยครับ เน้นทรงต้นเนาะ นี่ติดไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็ติดแล้ว เยอะไปก็ซอยทิ้งไป ออกหน่อย อันนี้คือแต่งทำผล มันก็จะดูโล้นๆแปลกๆหน่อยนะอันนี้วิธีที่ต้อมใช้นะ ให้ดูนี่นะ แบบนี้นะโล้นๆแปลกๆแบบนี้ กับเดี๋ยวพอรุ่นนี้เราได้เสร็จแล้วเราก็จะตัดสั้นเลยมีต้นที่ตัดสั้นเลยอยู่ทางนี้อันนี้ตัดไปแล้วตัดให้เห็น คือตัดให้เหลือกิ่งเมน กิ่งประธานอย่างเดียวเพื่อแต่งทรงพุ่มใหม่เลยเห็นปะต้องตัดชิ้นในเลย เนี่ยอย่างต้นนี้นะต้องก็จะตัดสั้นเลยเพื่อบังคับทรงพุ่มใหม่เห็นปะยอดที่ออกเขาก็จะแทงพร้อมดอกมาเงี้ย ไม่มีร่วงครับแตงโมอ่ะเห็นไหม อย่างเงี้ยนะทรงพุ่มเขาก็จะแคบลงแต่ถ้าอันเนี้ยมันห่อด้านปลายไปแล้วทรงพุ่มก็จะใหญ่หน่อย เราก็จะไว้อีกรอบหนึ่งเราค่อยตัดสั้นแบบนี้ ค่อยตัดสั้นแบบอีกต้นเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูเนาะทรงพุ่มอันนี้มันก็จะยังใหญ่อยู่ทีนี้เราก็อาจ สาหร่ายสกัดน้ำหมักปลาแคลเซียมโบรอนอะไรพวกนี้คือที่เนี่ยใส่สี่สูตรรวมกันไปเลยยังไงก็ออกเพราะว่าทางดินเนี่ยเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไว้แล้วแบบนี้ เนี่ย อันนี้คือปุ๋ยนะไม่ใช่ดินนะ เราก็ใส่ทุกต้นไว้เยอะๆอยู่แล้ว เนี่ยน้องก็พามาดูวิธีแต่งต้นคือถ้ามันสูงไปก็ลิดๆออกอีกก็ได้นะครับคือขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำงานลักษณะไหนอย่างต้นที่นครสวรรค์ก็จะเตี้ยกว่านี้พ่อแม่ต้องมา ตัวเตี้ยตัวเล็ก เนี่ยนะ ปลายลูกมันเริ่มออกแล้วพวกนี้ ยาวไปสูงไปเดี๋ยวมันห่อยากกิ่งฝอยที่มันไม่ออกแล้วก็ ตัดทิ้งไปเลย เนี่ยเนาะโอเคก็ประมาณนี้ครับจริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ไล่ทำทั้งหมดเพราะว่า ลูกเขาเริ่มออกน้อยถ้าเราไม่ตัดแบบนี้ฝรั่งเขาจะไม่ออกทำที่เดิม ให้ดูตรงนี้ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ทำแต่ต้นเนี้ยมันก็ไล่ออกบ้างแล้วปลายแต่มันจะสูงไปเนาะอย่างเงี้ยมันก็จะซอยออก เอากกด้านใน อย่างนี้สูงไป เห็นไหม ทำงานยากออกเลย กิ่งฝอยๆกิ่งเล็กๆแบบนี้ไม่ได้มีประโยชน์ ตัดทิ้งไปเลย ตรงกลางนี่ก็ รูดๆหน่อย แรงมันจะได้ไม่อยู่ เนี่ยสูงไป นี่ยอดไม่มีประโยชน์โดนแมลงด้วย ออกเลย อันนี้ด้านล่าง ถ้าอย่างอันเนี้ยเริ่มออกแล้วไม่เป็นไรเราออกแค่ยอดออกก็พอแล้วก็ใบมันหนาเกินก็รูดๆบ้าง เนี่ยนะ คือถ้ารุ่นสองอ่ะมันจะดูแบบกิ่งมัน ยาวๆกระโดกกระเดกหน่อยเพราะว่า มันมีห่อไปแล้วไง ก็เสียดายก็เลยไว้ไปอย่างนี้เลย เนี่ย ถ้าเราไว้ยาวมันก็จะออก ตรงพุ่มมันก็จะออกแค่ตรงด้านปลายอย่างเดียว นี่อย่างนี้ก็ออกมาก็ติด ด้านล่างนี่ห่อไปแล้วนะ นี่ ให้ดู ด้านล่างตรงนี้ห่อไปแล้ว ตัดปลาย ตัดไม่ตัดก็ได้นะแตงโมมันไม่ร่วงอยู่แล้ว ถ้าเป็นหงส์เป่าสือต้องตัดตลอด ถ้าอย่างเงี้ยสูงไปถ้าทำงานลำบากเนี่ยต้องว่า นี่เลยห่อยาก ปึ๊บ ออกข้างเดียวเนี่ยตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายครับฝรั่งแตกง่าย เงี้ยเนาะ ทีนี้เราก็มาดูกิ่งเล็กกิ่งน้อยอีกทีหนึ่ง ซอยทิ้งให้หมด เนี่ยไอ้กิ่งฝอยๆกิ่งเล็กๆแบบนี้ เอาไว้ก็เป็นที่อยู่ของแมลงแล้วก็ไม่ติดผลด้วย ถ้าอย่างกิ่งไหนที่เราจะทำผลนะ เราก็ตัดเข้าน้ำตาลกระเขียว ย้ำอีกทีเข้าน้ำตาลกระเขียวอย่างนี้นะ อันนี้คือจะให้ออกปลายกิ่งแต่ถ้าจะให้สั้นกว่านั้นก็คือสี่คู่ใบจากด้านในอ่ะ คือขั้นต่ำคือสี่คู่ใบจากด้านในออกมา ไม่งั้นเดี๋ยว อันเนี้ยถ้ายาวๆอย่างเงี้ยอีกทีหนึ่ง ถ้ายาวๆเดี๋ยวทำ กล้องลง ถ้ายาวๆอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราตัดแค่ตรงนี้เขาก็จะออกแค่ช่วงนี้ แต่ถ้าเราอยากให้ออก ทรงพุ่มเขาแคบเข้าไปอีกก็นับจากข้างในสี่ข้อตาสี่คู่ใบ 1 2 3 4แล้วตัดตรงนี้เลยก็ได้หรือจะตัดตรงนี้ก็ได้เขาก็จะออกตั้งแต่เนี้ยออกมาตาที่สี่ออกมา เห็นนะกิ่งไหนดูไม่มีอนาคตก็ตัดไป ถ้าอย่างเงี้ยมันติดตรงปลายจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้หรือถ้ามันยาวไปก็ตัดเลยก็ได้นะครับ เอาใหม่นี้ก็ได้ นี่ก็ได้นะ นี่ก็ได้ชุดใหม่แล้ว โอเคครับก็ หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะคือของต้อมเนี่ยมันไม่ได้ทำรุ่นอ่ะคือห่อออกไปเพื่อให้พี่ๆที่มาที่แปลงอ่ะได้ชิมอ่ะเนาะก็เลยเนี่ย ตัดแต่งเป็นทรงๆไปแต่ก็เดี๋ยวถึงเวลาก็ต้องตัดชิดโคนข้างในเหมือนทำเสาแหละแค่บังคับให้ทรงพุ่มเขาเล็กลงเพราะว่าเราปลูกชิด พื้นที่มันน้อยเนาะพอตรงไหนที่มันชนกันแมลงโรคแมลงเวลาแดดมันส่องไม่ถึงนะมันจะกวน ก็เลยต้องคอยตัดอยู่ตลอดเวลา ก็ธรรมชาติของฝรั่งอ่ะคือ ถ้าเขาออกตรงไหนไปแล้วอ่ะเขาจะไม่ออกซ้ำเราก็ดูกิ่งไหนที่มันออกไปแล้วก็ตัดทิ้งไปเลย ถ้าอย่าง อันเนี้ยมันเคยออกปลายไปแล้วครับเขาก็จะไม่ออกปลายเราตัดปลายออกปุ๊บเดี๋ยวเขาพอแทงตาใหม่อันนี้จะเป็นกิ่งประธานพอกิ่งกระโดงที่ตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะให้ผลผลิตได้อีก โอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับพี่ๆที่ ทำวิธีเดียวกับต้อมอ่ะคือไม่ได้ทำรุ่นอ่ะตัดแต่งไปห่อไปเรื่อยๆมีให้เก็บให้ตลอดทั้งปีเพราะว่าอันนี้ก็ตั้งใจไว้ให้พี่ๆที่มาชมที่แปลงอะไรได้ชิมเนาะแทบจะทุกสายพันธุ์ก็พยายามจะให้มีผลผลิตตลอดเนี่ยมีช่วงเนี้ยพี่ๆเข้ามากันบ่อยนะไม่ทัน ก็เลยปลูกเพิ่มอยู่ ก็อยากให้ได้ชิมกันทุกคนเนาะคือ อยากให้ตอบได้ถูกว่าพันธุ์ที่ซื้อไปรสชาติเป็นยังไงเนี่ยช่วงนี้ถ้ามีผลผลิตอะต้องตัดให้ชิมหมดแหละ แต่ช่วงนี้เว้นไป สักหน่อยนึง ห่อไม่ทันนี้ครับมีหงส์สือชุดใหม่เนี่ยห่อได้เยอะอยู่ ก็ช่วงนี้งานเยอะหน่อยตอบช้า ตอบอะไรก็ขออภัยไปด้วยเนาะทำคนเดียวทั้งแปลง ก็พยายามจะ ทำให้ดีกว่านี้หน่อยมัน ติดเรื่องแมลงเนี่ยมันต้องฉีดบ่อยแล้วก็บางทีเอาไม่ทันทำคนเดียว บางวันพี่ม่อนมันก็มาช่วยไม่ได้เพราะว่าแพ็คของก็เยอะแหละ ผมก็อาศัยนั่นแหละ ไหนไหวก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้า อ้อย จะโละอ้อยเพิ่มอีกทีนี้ก็ ฝรั่งเต็มตัวแล้วอาจจะต้องเข้มข้นกว่านี้ ต้องใส่ใจแปลงมากกว่านี้อาจจะออกไปนอกพื้นที่ได้น้อยลงแต่ก็พยายามจะออกไปเที่ยวด้านนอกนะเพื่อเติมความรู้ให้ตัวเองแล้วก็พาพี่ๆไปดู พี่ๆท่านอื่นบ้างว่าเขาทำมีวิธีแบบไหนเพื่อเอามาปรับใช้ในแปลงเราเนี่ยเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครใครมีปัญหาเกี่ยวกับการปลูก ไม้พงไม้ผลทางการเกษตรหรือเรื่องดินเรื่องอะไรเนี่ยอยากปรึกษาก็ add ไลน์กันมาได้เนาะเบอร์โทรต้อมก็ 0642209000 เบอร์นี้สามารถ แอดไลน์มาแล้วก็ทิ้งปัญหาไว้ได้ คือถ้าใครจะสอบถามอะไรเงี้ยมีปัญหาเกี่ยวกับแปลงเกี่ยวกับผลผลิตอะไรเงี้ยต้องรบกวนขอรูปด้วย เห็นรูปจะได้ช่วยตอบปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ถูกจุดจริงๆกันเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ อ๋ออย่า เบอร์โทรเบอร์นี้นะสามารถสั่งพันไม้ที่เบอร์นี้ได้เหมือนกันย้ำอีกทีเนาะ 0642209000 เนาะต้อมรับเองแทบทุกเคสเลย ส่วนใหญ่ใครโทรมาก็จะเป็นต้อมในเรื่องตอบคำถามทั้งหมด โอเคครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับเดี๋ยวขอไปทำงานต่ออีกหลายแปลงอีกหลายต้นเลยทั้งแปลงเนี่ยยังไม่ค่อยได้ทำเลย จะได้เริ่มห่อชุดใหม่ให้พี่ๆได้ชิมกันเผื่อมีจำนวนเยอะขึ้นก็เดี๋ยวจะส่งออนไลน์ไปให้พี่ๆที่อยู่ไกลเนาะได้ชิมกันบ้างโอเคไปแล้วสวัสดีครับ